ขอโทษนะคลิปนี้มีคำหยาบนะทุกคน ก็คือเราจะมาสีรังแตนกัน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
แต่รังแตนยังน้อยอยู่นะ
มีการฆ่าสัตว์ และคำหยาบ
อีเก้าห่วงนี่มันอาจจะมีก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย เออ
เก้าห่วงนี่
นี่คือถ่ายทอดสด
โอ้โหเนี่ย
เออ
เดี๋ยวฉันจะถ่ายทอดสด
ต้องกินข้าวขาวกวาง
อืม
ตรงนี้มันจะเป็นที่ขุดด้วงแมงคามนะหรือด้วง นะเรียก อุ้ยเฮียเออ หมู
รอบนี้ไม่เอาสาระ
รอบนี้ติดเล่นอย่างเดียว พอ
ไม่เอาสาระติดเล่นพร้อมกับมาสีลัง
ต้องไปหาไม้ก่อนนะครับ
อันตรายนะตรงนี้อันตรายมาก เมื่อกี้ได้กินน้ำผึ้งมาแล้ว
น้ำมิ้นสิ
ลังมิ้นท์น่ะจากลังมิ้นท์น่ะทุกคน น้ำมิ้นท์น่ะ
ลงไปกันทุกคน
หวานแสบคอทุกคน
ทุเรียน ทุเรียนนะครับทุกคน
ไม่ตอนนั้นเราเอาไปแล้วเฮียมันไม่ใช่ทุเรียนใช่ไหมไอ้เฮีย
เออทุเรียนหายของคุณรสชาติโคตรเหี้ย
รสชาติจะได้มันหัวะ
ระวังนะ
งั้นผมขอกลับก่อนแล้วกันไป
จะไปไหน เดี๋ยวเรากลับทางนี้ก็ได้ไกลดี นี่คือคนที่น่าเอ๋อ <laughs> เขาเอ๋อไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ทุเรียน ที่รสชาติเหมือน เดี๋ยวจะซูมให้ทุเรียนที่มันรสชาติเหมือนขี้เดี๋ยวซูมให้ดูเลย ทุกคนเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คจะใส่ลงมานะ ลดมา